สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำเมนูหมูสามชั้นผัดพริกนะครับหรือว่าจะเป็นพวกพริกหวานไทยอะไรพวกนี้แหละนะฮะเป็นเมนูที่ ทานง่ายแล้วก็วัตถุดิบน้อยนะครับถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ ส่วนผสมของหมูสามชั้นผัดพริกแกงถั่วฝักยาวนะครับอันดับแรกก็จะมีหมูสามชั้นครับ พริกแกงแดงหรือพริกแกงเผ็ดนะครับ ถั่วฝักยาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใบมะกรูดครับ เสร็จแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อุ่นกระทะสักนิดนึงนะฮะ ใส่น้ำมันลงไป เอาแค่ให้พอร้อนกลางค่อนข้างอ่อนนะฮะแล้วก็ตามไปด้วยพริกแกงเลย ถ้าชอบแบบจัดๆเข้มข้นนะฮะพริกแกงเนี่ยสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ ค่อยๆไฟช้าๆไปก่อน ไม่ต้องแรงมาก เราจะผัดให้เขาหอมนะครับหลังจากที่มันอยู่ในซองมานานใช่ไหมถ้าตำใหม่ๆเนี่ยมันก็จะหอมกว่าทีนี้เนี่ยเราก็เลยเอามาโดนความร้อนนิดนึงให้กลิ่นเขาหอมมากยิ่งยิ่งขึ้นครับ ใช้ทัพพียีไปด้วยนะฮะให้มันแตกออกมา อยู่ในน้ำมัน ตอนนี้นะครับกลิ่นเริ่มมาแล้วนะฮะหอมเลยฮะจะฉุนๆนิดนึงระวังอย่าให้ไหม้นะครับใช้ไฟ กลางๆค่อนข้างอ่อนไปก่อนเรื่อยๆ พอตอนนี้เริ่มหอมดีแล้วพริกแกงเริ่มแตก นะฮะเราก็ตามไปด้วยเนื้อหมูได้เลยครับ วันนี้เนี่ยผมใช้เป็น หมูสามชั้นนะครับ <coughs> เลือกเอาที่มันแทรกไม่มากแล้วก็หนังค่อนข้างบางนะฮะเพื่อที่จะได้กินแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดทางบ้านได้หมูมาหนังค่อนข้างหนาแล้วก็ไม่อยากจะกินหนังที่แบบหนึบๆอย่างนี้นะฮะเอาไปต้มก่อนก็ได้ให้เปื่อยหนังเขาก็จะนุ่มนะฮะแต่ว่ามันก็จะจืดลงไปนิดนึงอันนี้ทางบ้านลองเลือกดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับทางบ้านมือใหม่ถ้าเกิดจะผัดพริกแกงหรือผัดพริกขิงแบบนี้เนี่ยที่จริงอ่ะไม่ต้องใส่น้ำจะอร่อยที่สุดแต่ถ้าเกิดกลัวมันไหม้เนี่ยฮะพวกน้ำซุปนะฮะหรือน้ำเปล่าจะทำให้มันไหม้ยากขึ้นนะฮะ แล้วก็ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับเดี๋ยวรอพอหมูใกล้สุกแล้วเรากลับมาดูกันอีกทีครับ เอาละครับตอนนี้หมูก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับใส่น้ำปลาได้เลยฮะระวังมันจะเค็มมากท่านผู้ชมเพราะว่าพริกแกงเนี่ยมันมีความเค็มอยู่แล้วนะฮะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับ เพื่อให้รสชาติหวานกลมกล่อมตัดกับความเค็มนะครับ แล้วก็คนดีๆให้มั่นใจว่ามันละลายทั่วนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถั่วฝักยาวนะฮะถ้าเกิดทางบ้านจะผัดแล้วกินเลยเนี่ยก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปดิบๆได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดอยากเพื่อความสวยงามแล้วก็ให้มันเขียวไปนานๆเนี่ยใช้วิธีเลือกลวกกับน้ำเกลือนะฮะแล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็น ก็จะเขียวสวยแบบนี้ครับ ถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะฮะ ขยำเขานิดนึง ใส่เป็นใบอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะซอยนะครับแบบนี้แล้วใส่ ก็ได้เหมือนกันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ให้ทุกอย่างร้อนพร้อมทานชิมรสอีกสักทีหนึ่งนะฮะเพื่อให้ได้รสชาติที่ทางบ้านชอบแล้วก็ตักใส่จานเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะอันนี้ก็จัดจานได้เลย หมูสามชั้นนะครับ ผัดพริกแกง ถั่วฝักยาว เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอฝากไว้แป๊บ นะครับเช็ดให้เรียบร้อยนิดนึง แล้วก็ โรยด้วยใบมะกรูดฝอยอีกสักนิดนึงนะครับ จะได้อร่อยอร่อยหอมๆนะฮะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับอัตราส่วนและก็วิธีทำนะครับสามารถเข้ามาติดตามได้เหมือนเดิมที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ